ตื่นได้แล้ว แล้วมันแค่นี้ มันแค่นี้ นี่ทำมันให้หนูสอง มันแบบไม่ต้องทิ้งผักอะคือหนูไม่กินไม่ค่อยกินผัก มันก็เป็นไก่เทอริยากิเหมือนกันแค่เปลี่ยนบรรยากาศนี่หนูกินทุกวันแล้วไง เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมากินใหม่อะนะ พี่พี่คะ พี่ว่าหนูเอาผมลงอย่างนี้กับเอาผมขึ้นไหนดีกว่ากัน หืม
เอาออก
โกน
มันก็พอๆกันนะ
มันคุ้นหน้าแล้วใช่ไหม พี่ออฟอ่ะ
อย่างเงี้ยแหละดีกว่า
พี่แม็กอะคะ
เพราะว่าพอๆกัน
โอเค
อืม
มาซ้อมเถอะเราเข้าห้องน้ำกันนะ
ห้องน้ำก่อนนะ
มันยังไง
Love like wine before what I desire.
ชุ่มฉ่ำเลย
เดี๋ยว อืม
เอาเลย
จะดูดให้
เออ
ผู้ช่วย หมอ
เออ จุ่มเลย ไม่ได้ จุ่มเลย
อืม
ชุ่มฉ่ำ
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
หัวเปียก
บิว
หนูฝากรดน้ำ
ได้ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวทุกคนเลย
หนูนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้รดเลย
กิด นี่ไง
รดให้ทุกคนเลยก็ได้นะ
เนี่ยครับเราทุกคนอยู่
เที่ยงแล้วเหรอ นี่ไงเดี๋ยวมีนิดนึง
อืม เปล่าครับอ่านหนังสืออยู่
<laughs> ถูกต้องค่ะ
<laughs>
จะถามว่ารถของใครปะ
พี่แม็กทำอะไรอยู่
ทำไมมันเปียกหมดทุกคนอย่างเงี้ย
อืม
อ้าว
รูปเป็นหัวเลยอะ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
นี่ไงอย่างเงี้ยมันชุ่มฉ่ำ
อืมชุ่มชื่นชุ่มชื่นหัวเปียกหัวเปียก
เขียนป้ายซะใหญ่เลย
เสร็จได้แล้วนะ
คิดได้ไงวะ
ว่าย
พี่ออฟพี่แม็กห้องแดนว่างแล้วนะคะใช้ได้เลยนะ
ครับ
ชุ่มฉ่ำในตอนนี้
โอปะนี้ โอปะ
โหเท่หมดเลยทุกตัวเลย ดูดิ จัดทรงใหม่
ร้อน
เท่ไหมเขาเซ็ตผมใหม่
ทำไมเราหนาว
เว้นลุกทุกคน
ไม่พัง เซ็ตผม
ขอโมฮอคได้ป่ะของหนูอ่ะ
ได้ส่งหัวไฟกันหมด
จึง เสียงปริง
นี้เมื่อกี้พี่ทีกับพี่ออฟแบบถกถกเสื้อมาแล้วก็แบบถูหลังให้กันแบบว่าเป็นภาพที่แบบ อื
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
อ
ฮะ โอ้โห แม็กจะหนีเที่ยวอีกแล้วอ่ะคุณแม่
คือชุดนี้ออกบ้านได้เลย
อืม อ่ะ
โกทูจังโก้เลย
ผมทุกคน ไม่น่าเลย ใครทำเนี่ย
มันเองต้องก็ได้
อุ้ยแล้วดูผมหนูดิ
ไม่เจ๋งว่ะ
พี่ออฟคะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเอาป้ายออกแล้วก็ลบ
อ้าว
ห้องแดนอ่ะ
อ๋อ
ติดว่าห้ามรบกวน
หรือจะใช้ต่อก็ได้นะ
ตึ้งตึ้ง
ห้ามรบกวนได้ต่อนะ
เขา
อืมเก็บนะเนี่ย
นี่จริงเปลี่ยนไปเรียนเต้นดีกว่านะ พูดจริงนี่นี่นี่พูดเรื่องจริงนะ
คือจังหวะแบบ
จังหวะโอมากเลยอ่ะ
อืม เก็บทุกเม็ดเลยอ่ะ
ฮะ
ขออีกที นะ
อะไร
เป๊ะเลยนะ
ไม่ก็เป็นผู้ชายแบบทำได้ทุกอย่างนี้
เป็นทุกอย่างไม่เป็นอยู่อย่างเดียวสับปะรด
อุ้ย ฮะ มะม่วงใช่ไหม ไม่เป็นมะม่วง
With mountains and something like like my mother to run for cover when I need and the two other for no other and when the creepy cry live a la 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 at your feet. I'm at your feet. Whenever, whenever we're meant to be together, I'll be there, you be near, and that's that dear, my dear. You're over, you wonder, you never have to wonder. We can always play by ear, but that's that dear, my dear.
ต่อเพลงให้มันเนียนอะไรเงี้ย
La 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 la. Think out loud.
Why not? Why not? Why not? Oh yeah.
Say it again. La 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 la. Tell me one more time that you leave. Lost in my eyes. Whenever, whenever we're meant to be together, I'll be there, you be near, and that's that dear, my dear.
What you doing? What you doing?
You're over, you wonder,
Gets me winding up your body, you can have no stop.
and out here there's nothing left to feel.
My temperature is rising, that's you more than before.
If you let it fade away, I whenever, whenever we're meant to be together, I'll be there, you be near,
Any more attention, why your body out? Ha, ha, ha. Don't wanna wait no more.
and that's you wonder, you got me head over heels and nothing left to feel. If you let it fade away. มันพันกัน เดี๋ยว หาวิธีก่อน
ไป
ไปก่อนเลย
You wonder, you never have to wonder, you can always live
โดนหอมแก้ม
But that's dear, my dear.
เดี๋ยวโดนหอมแก้ม อ๋อ